ความรู้สึกเนี่ยมันจะต่างจากเอ็มบัปเป้ตัวทองเยอะเลยครับ ความเร็วก็เยอะแล้วก็ทั้งความคล่องตัวเลี้ยงบอลเก่ง ยิงคม ยังอยู่อยู่แต่ว่าเพิ่มขึ้นจากตัวทองเยอะ ความแข็งแกร่งนี่เห็นได้ชัดเลย แย่งบอลยากนะครับ กองหลังเนี่ยไม่ว่าจะตัวใหญ่หรือเร็วแค่ไหนเนี่ยแย่งเอ็มบัปเป้ได้ยากเลยครับตัวนี้ครับ เดี๋ยวต่อมาเรามาดูข้อดีข้อเสียของเอ็มบัปเป้ตัวนี้กันนะครับ เอ็มบัปเป้ตัวนี้ข้อดีข้อแรกของเขาเลยคือ work rate ครับ attacking high แล้วก็มี defensive low ด้วยนะครับ เขาจะไม่ลงไปช่วยเกมรับเลยตัวนี้จะห้อยหน้าอย่างเดียว เพราะว่าเล่นเกมรุกอย่างเดียวเนี่ยคือได้เปรียบสุดๆแล้ว ส่วนข้อดีข้อต่อมาก็คือ skill move ห้าดาวนะครับผมสามารถเล่นท่าเล่น skill move เนี่ยได้ดีเยี่ยม ข้อดีข้อถัดมาของเอ็มบัปเป้อีกนะครับผมจะลิงก์ง่ายครับเอ็มบัปเป้สัญชาติฝรั่งเศสแล้วก็อยู่ในลีกเอิงฝรั่งเศสที่มีตัวลิงก์เยอะแยะ ไม่ว่าจะมีตัวใหม่ที่เพิ่มเข้ามานะครับที่เป็นตัวเซอร์จิโอรามอสอย่างเงี้ยครับที่เป็นเซนเตอร์แบ็กตัว flashback Team of the Year เหมือนกันนะเซอร์จิโอรามอสที่มีให้ทำใน เอส บี ซี ตัวเนี้ยก็สามารถลิงก์กับเอ็มบัปเป้ได้ครับ หรือจะเป็นลีโอเนลเมสซี่ก็ลิงก์ได้ครับผมดอนนารุม่าอย่างนี้ครับผม สวัสดีคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ToNCe Channel ครับ และในวันนี้เราก็อยู่ในเกม FIFA 23 โหมด Ultimate Team ครับผม ส่วนคลิปในวันนี้ผมก็จะมารีวิว Kylian Mbappé นะครับการ์ด Team of the Year ซึ่งการ์ดนี้ก็ออกมาให้เราได้สามารถเปิดแพ็คกันได้แล้วนะครับ แต่ว่าราคาของเอ็มบัปเป้ก็ค่อนข้างสูงแล้วก็มันก็จะเปิดหายากนิดหน่อยนะครับผมไม่นิดหน่อยแหละ หายากมากเลย โดยที่เอ็มบัปเป้นะครับเกิดปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ปัจจุบันอายุ ยี่สิบสี่ ปี เป็นนักเตะชาวฝรั่งเศส ปัจจุบันสังกัดสโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงในลีกเอิงฝรั่งเศสครับผม เราจะไม่พูดถึงประวัติของเอ็มบัปเป้เยอะนะครับ เพราะว่าทุกคนรู้จักเอ็มบัปเป้อยู่แล้ว เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดต่างๆในการ์ดเอ็มบัปเป้ Team of the Year ตัวนี้หน่อยนะครับ เอ็มบัปเป้นี่มีความสูง หก ฟุตนะครับผม มี Player Work Rate เป็น High แล้วก็ Low ครับ Attacking High Defensive Low ส่วนเท้าข้างถนัดจะเป็นเท้าขวาครับ มี skill move ห้าดาว แล้วก็มี Weak Foot สี่ ดาวสำหรับ Kylian Mbappé ตัวนี้ ส่วนตำแหน่งที่เอ็มบัปเป้สามารถเล่นได้ก็จะมีกองหน้าตัวเป้าที่เป็น เอส ที แล้วก็หน้าต่ำ ซี เอฟ แล้วก็เป็น แอล ดับเบิลยู ปีกซ้ายครับผม สโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงลีกลีกเอิงฝรั่งเศส แล้วก็สัญชาติฝรั่งเศสครับ ส่วน stat ต่างๆนะครับ มีค่า pace อยู่ที่ เก้าสิบเก้า ครับ sprint speed เก้าสิบเก้า acceleration เก้าสิบเก้า เลยครับผม ค่า shooting จะอยู่ที่ เก้าสิบหก attacking position เก้าสิบเก้า finishing เก้าสิบเก้า shot power เก้าสิบหก long shot เก้าสิบ volley เก้าสิบสอง แล้วก็ penalty เก้าสิบ ส่วนค่า passing จะอยู่ที่ แปดสิบแปด ครับ มี vision เก้าสิบเอ็ด crossing แปดสิบหก free kick accuracy แปดสิบ short pass เก้าสิบสาม long pass แปดสิบ curve แปดสิบ แปด ส่วนค่า dribbling จะอยู่ที่ เก้าสิบแปด เลยนะครับ มี Agility ถึง เก้าสิบเก้า เลยนะครับ มีค่า balance เก้าสิบ Reaction เก้าสิบเก้า Ball Control เก้าสิบเจ็ด Dribbling เก้าสิบเก้า Composure เก้าสิบสี่ ค่า Defending จะอยู่ที่ สี่สิบสี่ ครับ Intercept สี่สิบหก Heading Accuracy แปดสิบแปด Defensive Awareness สามสิบสอง Standing Tackle สี่สิบสอง แล้วก็ Sliding Tackle สามสิบเก้า ค่า Physical จะอยู่ที่ แปดสิบเจ็ด มี Jumping แปดสิบแปด Stamina เก้าสิบเก้า เลยนะครับ ตัวนี้ Strength แปดสิบเจ็ด Aggression เจ็ดสิบสี่ ครับ ส่วนพลังแฝงของเอ็มบัปเป้ตัวนี้นะครับ จะมีอยู่ ห้า อัน มี Solid Player มี Flair มี Speed Dribbler Outside Foot Shot แล้วก็ Technical Dribbler ครับผม หลังจากผมได้ลองเอาเอ็มบัปเป้ตัวนี้ไปลองเล่นแล้วนะครับ เอ็มบัปเป้ Team of the Year ตัวนี้ ความรู้สึกเนี่ยมันจะต่างจากเอ็มบัปเป้ตัวทองเยอะเลยครับ ความเร็วก็เยอะ แล้วก็ ทั้ง ความคล่องตัว เลี้ยงบอลเก่ง ยิงคม ยังอยู่อยู่ แต่ว่าเพิ่มขึ้นจากตัวทองเยอะ ความแข็งแกร่งนี่เห็นได้ชัดเลย แย่งบอลยากนะครับ กองหลังเนี่ยไม่ว่าจะตัวใหญ่หรือเร็วแค่ไหนเนี่ยแย่งเอ็มบัปเป้ได้ยากเลยครับตัวนี้ครับ เดี๋ยวต่อมาเรามาดูข้อดีข้อเสียของเอ็มบัปเป้ตัวนี้กันนะครับ เอ็มบัปเป้ตัวนี้ข้อดีข้อแรกของเขาเลยคือ work rate ครับ attacking high แล้วก็มี defensive low ด้วยนะครับ เขาจะไม่ลงไปช่วยเกมรับเลยตัวนี้จะห้อยหน้าอย่างเดียว เพราะว่า เล่นเกมรุกอย่างเดียวเนี่ยคือได้เปรียบสุดๆแล้ว ส่วนข้อดีข้อต่อมาก็คือ skill move ห้าดาว นะครับผมสามารถเล่นท่าเล่น skill move เนี่ยได้ ดีเยี่ยม ข้อดีข้อถัดมาของเอ็มบัปเป้อีกนะครับผมจะลิงก์ง่ายครับ เอ็มบัปเป้สัญชาติฝรั่งเศส แล้วก็อยู่ในลีกเอิงฝรั่งเศสที่มีตัวลิงก์เยอะแยะ ไม่ว่าจะมีตัวใหม่ที่เพิ่มเข้ามานะครับ ที่เป็นตัวเซอร์จิโอรามอสอย่างเงี้ยครับที่เป็นเซนเตอร์แบ็กตัว flashback Team of the Year เหมือนกันนะ เซอร์จิโอรามอสที่มีให้ทำใน เอส บี ซี ตัวเนี้ยก็สามารถลิงก์กับเอ็มบัปเป้ได้ครับ หรือจะเป็นลีโอเนลเมสซี่ก็ลิงก์ได้ครับผมดอนนารุม่าอย่างนี้ครับผมจะลิงก์ง่ายนะข้อดีข้อนี้ ข้อดีข้อถัดมาคือความเร็ว ก็ไม่ต้องพูดอะไรมากความเร็ว เก้าสิบเก้า คือสุดๆแล้ว นะครับ ข้อดีข้อที่ สาม ข้อดีข้อที่ สี่ ของเขาคือการยิงครับ shooting ค่า shooting รวมของเขาอยู่ที่ เก้าสิบหก เลย เกือบเต็มทุกอันบอกเลยคือ shooting ข้อดีข้อที่ สี่ ข้อดีข้อที่ ห้า ของเอ็มบัปเป้ตัวนี้ครับคือเลี้ยงบอลเก่งมาก เพราะว่ามีค่าเลี้ยงบอลถึง เก้าสิบแปด มี agility เต็ม เก้าสิบเก้า reaction เต็ม เก้าสิบเก้า dribbling เต็ม เก้าสิบเก้า เลยครับ มี ball control อยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด composure ถึง เก้าสิบสี่ ครับ balance อีก เก้าสิบ ครับ สุดๆไปเลยตัวนี้ อ่าข้อต่อมาเลย ข้อต่อมาคือความแข็งแกร่งนะครับ ผมจะพูดรวมว่าความแข็งแกร่งแล้วก็physical ของเขาเนี่ย ทั้งลูกโด่งลูกกลางอากาศแล้วก็การเข้าปะทะครับผม ส่วนอีกอย่างที่เพิ่มเข้ามาก็คือ stamina ครับ รวมๆแล้วคือ ข้อดีข้อต่อมาเขาคือ physical ของเขาเยอะครับผม ข้อดีข้อถัดมา ถือว่าเป็นข้อสุดท้ายแล้วที่ผม list ไว้คือพลังแฝงเขาเยอะครับ มีทั้ง Solid Player ครับ มี Speed Dribbler Outside Foot Shot แล้วก็มี Technical Dribbler แล้วก็ Flair เนี่ยห้าห้าอันของพลังแฝงเอ็มบัปเป้เนี่ย มีประโยชน์หมดเลยครับผม ก็จะประมาณนี้สำหรับข้อดีของเอ็มบัปเป้ตัว Team of the Year เดี๋ยวเรามาดูข้อข้อเสียกันบ้างนะ ข้อเสียข้อแรกของเอ็มบัปเป้เลยนั่นก็คือราคาแพงครับ รู้อยู่แล้วครับว่าว่าเป็นตัวตัว end game ได้เลยตัวนี้ เพราะ stat เก้าสิบเจ็ด เนี่ย เป็นตัว end game ได้เลยครับ เล่นไปจนจบภาคได้เลยนะสำหรับเอ็มบัปเป้ตัวนี้ แล้วก็ราคาเนี่ยหลาย M หลายล้านแน่นอน แล้วก็ถ้าเราเปิดไม่ได้เนี่ย เราต้องเติมเงินซื้อเนี่ยก็โอ้โหลำบากครับผมขอขอให้ทุกคนเปิดได้นะสำหรับเอ็มบัปเป้ตัวนี้ ส่วนข้อเสียข้อต่อมาเอาเล็กๆน้อยๆกัน มันเล่นได้น้อยตำแหน่ง เวลาเอาไปเล่นในตำแหน่งที่วางตอนเริ่มเริ่มจะเข้าเกมครับผม มันจะเล่นได้น้อยตำแหน่งเล่นได้แค่ เอส ที ซี เอฟ แอล ดับเบิลยู เอส ที กับ ซี เอฟ เนี่ยเหมือนตำแหน่งเดียวกันเลย แล้วก็ แอล ดับเบิลยู เล่นได้แค่ด้านข้างฝั่งซ้าย เราไม่สามารถเอาไปวางเป็น อาร์ ดับเบิลยู หรือ อาร์ เอ็ม ได้นะครับสำหรับเอ็มบัปเป้ตัวนี้ ข้อเสียข้อที่สามของเอ็มบัปเป้ตัวนี้ผมเอาเป็น aggression เขาน้อยไป เจ็ดสิบสี่ นะ แต่ถ้าเยอะกว่านี้มันก็เวอร์แล้วนะ aggression น้อยนะ ก็จะมีสามข้อนี้แหละ อันอื่นก็สามข้อนี้เล็กๆน้อยๆมากเลย แต่มีหนักๆก็คือราคาแพงนะครับสำหรับข้อเสียของเอ็มบัปเป้ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับข้อดีข้อเสีย พูดเลยว่าถ้าใครเปิดได้เอ็มบัปเป้ตัวนี้สุดยอด ผมเอาไปเล่นใน FUT Champ เนี่ยประมาณ ห้าหก เกมเนี่ย ผมแพ้แค่เกมเดียว แล้วเป็นเกมที่เจอคนที่เล่นเก่งมากเลยนะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยสูสีกันแต่มันมีความต่างที่นักเตะ ผมมีเอ็มบัปเป้ตัวนี้ไง มีเอ็มบัปเป้ Team of the Year ก็สามารถสู้ได้สบายเลยนะครับ ตันกับกองหลังได้ทุกตัวในเกมนะครับผมสำหรับเอ็มบัปเป้ส่วนเกรดที่ผมให้ผมให้ สิบ เต็ม สิบสำหรับเอ็มบัปเป้ตัวนี้ ผมไม่ตัดข้อเสียของเขา คือถ้าได้มาใช้เนี่ยคือยังไงก็ดีอยู่แล้วนะครับผม ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับการรีวิว Kylian Mbappé Team of the Year ในวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เพราะมันเป็นตัวเก่งอยู่แล้ว ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้นะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง ToNCe หน่อยนะครับ แล้วก็ช่วยกดถูกใจให้ด้วยนะครับ เพื่อที่คนอื่นๆจะได้เห็นคลิปของผมมากยิ่งขึ้นครับ ยังไงก็ฝากด้วยครับ ส่วนคลิปในวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ